สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ครับครูออฟก็จะมาสอนวิธีการติดเกล็ดพญานาค เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนในการติดเกล็ดครับ เราจะเริ่มติดจากฝั่งด้านหลังมานะครับ หรือว่าเป็นส่วนหางนะครับ เรียงมาเลยนะครับ เกล็ดที่หนึ่ง เกล็ดที่สอง เกล็ดที่สามครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ติดเกล็ดพญานาคชั้นที่สองนะครับ วางกลีบสับหว่างครับ แล้วติดเรียงกันไปเรื่อยๆนะครับ เกล็ดที่สามก็จะเยื้องๆนิดนึงนะครับ ต่อไปแถวที่สามครับ เมื่อเราติดมาถึงส่วนโค้งนะครับ ในส่วนนี้ เราอาจจะต้องวางกลีบให้เหลื่อมกันนิดนึงนะครับ เพื่อว่าให้กลีบเกล็ดพญานาคนะครับ จะได้สับหว่างกันครับ รูปแบบการติดเกล็ดก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อีกหนึ่งขั้นตอนครับ เมื่อเราติดเกล็ดพญานาคเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะนำใบสนฉัตรครับ มาเดินเส้นขอบครับ เวลาเดินเส้นใบสนฉัตรเราจะใช้ปืนกาวนะครับ ในการ ยิงกาวแล้วก็ติดเส้นใบสนฉัตรลงบนตัวโครงโฟมพญานาคนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนการติดเกล็ดพญานาคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ